กอไก่
ขอไข่ฟองใหญ่
ขอไข่ฟองใหญ่
ขอขวดลวดลาย
ขอขวดลวดลาย
คอควายสี่ขา
คอควายสี่ขา
คอคนมีพลัง
คอคนมีพลัง
คอระฆังแขวนไว้
คอระฆังแขวนไว้
งองูเลื้อยไป
งองูเลื้อยไว
จอจานหลายใบ
จอจานหลายใบ
จอฉิงใช้ดี
จอฉิ่งใช้ตี
ชอช้างงวงยาว
ชอช้างงวงยาว
ซอโซ่เส้นใหญ่
ซอโซ่เส้นใหญ่
จะกระเชยต้นไม้
ชอกระเชยต้นไม้
ยอหญิงเมตตา
ยอหญิงเมตตา
ชชดาหน้ามอง
จอชฎาหน้ามอง
ตาประตักด้ามไม้
ตอประตักด้ามไม้
สันฐานตั้งไว้
สสันฐานตั้งไว้
ถ้ามันโทงามตาม
ทอมณโฑงามตา
ถ้าปูเท่าใจดี
ทอผู้เฒ่าใจดี
นอนเนนสนใจ
นอเณรสนใจ
แต่เด็กกตัญญู
ดอเด็กกตัญญู
ต่อเต่าตัวน้อย
ตอเต่าตัวน้อย
ถอถุงหน้าใจ
ถอถุงน่าใช้
อ้าวแต่เจ๊ค่ะทอทหารทุกคน
ทอทหารทุกคน
ทอธงของไทย
ทอธงของไทย
นอนหนูตัวร้าย
นอหนูตัวร้าย
บอใบไม้สวย
บอใบไม้สวย
ปอปลาเวียนว่าย
ปอปลาเวียนว่าย
ผอพึ่งสร้างรัง
ผอผึ้งสร้างรัง
ฝอฝามีค่า
ฝอฝามีค่า
พอพานสีทอง
พอพานสีทอง
ฟอฟันแข็งแรง
ฟอฟันแข็งแรง
พอสำเภาเล่นไป
พอสำเภาแล่นไป
มอม้าเข้าห้อง
มอม้าแคล้วคล่อง
ยอยักษ์วัดคอ
ยอยักษ์วัดคอ
รอเรือเล่นไป
รอเรือแล่นไป
ลอลิงซุกซน
ลอลิงซุกซน
วอแหวนสีทอง
วอแหวนสีทอง
สอสลาหลังใหม่
ศอศาลาหลังใหม่
สอสอสอเสือหน้ามอง
สอ สออะไร
สอเสือหน้ามอง
สอฤาษีเปล่า
ไม่ใช่ สอฤษีสอฤษีนับอวก
สอฤาษีนักบวช
สอเสือหน้า
สอเสือหน้ามอง
มอง หอหีบบางไว้
หอหีบวางไว้
ฝอจุฬาน่ารัก
ปจุฬาน่ารัก
ออ่างตั้งไว้
ออ่างตั้งไว้
คณะคู่ตาไว
ฮอนกฮูกตาไว
จบแล้ว